ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอัปเดตผลงานแล้วครับ วันนี้คู่ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้าครับ วันนี้พุงแตกกันครับสมาชิกหูพุงแตกกันครับ สนใจก็มาฟังดูครับ นี่ให้ดูแค่คร่าวๆนะครับ คู่สุดท้าย คู่ของทางด้านของ ช่องอเมรินครับ เพชรบอยเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเจอกับยอดวิทยาเลขามาน้อย คู่นี้ผมก็พาสมาชิกนะครับ ลองในราคา สองหนึ่ง มาครับยกสองพาสมาชิกลองมาในราคา สองหนึ่ง ผมบอกครับว่าผมชอบเล่นชอบแดงมากครับ ชอบแดงนะชอบแดงนะครับ ลองมาครับในราคา สองหนึ่ง แดงเป็นรองถึง สิบหนึ่งนะครับ ผมบอกสมาชิกครับว่าลองแดงมาครับคนละพันสองพันครับพอเราบวกอยู่ครับเราบวกอยู่ครับเราก็เล่นน้อยๆครับพันสองพัน ผมดูว่ามัน ต่อยหนักครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วมวยยังแพ้ไม่เยอะ แต่ราคามันพาไป ขึ้นมายกที่สามครับ ก็เป็นหน้าของมุมแดงครับ ต่อยกันแลกกันไปแลกกันมาครับ แดงเมาน้ำเงินเมาครับ สุดท้ายเป็นเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับ เอาชนะน็อก เจ้าวิทยาเลขามาน้อยครับคู่นี้คือพุงแตกให้ดูคู่เดียวบอลครับช่องเจ็ดสีก็ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลก็บวกนะครับ แล้วก็ แลมโบเล็กต่อโยธาก็บวก วันนี้ผลงานดีครับ สิบสาม มีนาครับ อาทิตย์ที่ สาม มีนา สองพันห้าร้อยสิบห้าครับสนใจติดต่อดีไลน์ G O G L E เก้าเจ็ดเจ็ดหรือโทร ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ มวยหูเซียนบ้านนอกครับรายวันครับพฤหัสศุกร์วันละสองร้อยเสาร์อาทิตย์วันละสามร้อยรายเดือนเดือนหนึ่งพัน สนใจติดต่อครับอยากได้ตังก็ติดต่อมาเลย ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไว้แม่นยำดูราคาพักยกให้ดูหน้าเสือให้สั่งเล่นต้องเล่นสั่งต่อต้องต่อสั่งลองต้องลองครับ ท่านมีนะแค่หน้าที่แค่ตามอย่างเดียวครับ ถ้าคิดจะมาสวนก็ไม่ต้องสมัครนะครับ ถ้าคิดว่าเชื่อใจกันก็มาฟังดูนะครับมวยหูเซียนบ้านนอก ขอบคุณครับโชคดีมีชัยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์นี้กับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ เขาแค่มาโชว์ครับผลงานเบื้องต้น